สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการเลื่อยท่ออย่างไรให้ตรงครับ โดยที่เลื่อย ไปแล้วจะไม่เบี้ยวไม่โค้งนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้ครับ ครับเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับ ตัวนี้เป็นท่อนะครับ ท่อ พี วี ซี ตัวนี้เป็นท่อสีเทานะครับ ท่อสีเทา ตัวนี้เป็นเลื่อยครับ เลื่อยสำหรับเลื่อยเหล็กหรือเลื่อยท่อ พี วี ซี ได้ครับ ตัวนี้เป็นปากกาเมจิกครับ ปากกาเมจิกสีอะไรก็ได้ครับ หรือใช้ดินสอก็ได้ครับ แต่เมจิกจะ สีชัดกว่านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นกระดาษ เอ สี่ ครับ อุปกรณ์เรามีแค่นี้ครับสำหรับการเลื่อยท่อ ครับ ต่อไปครับมาดูเทคนิคนะครับ เราจะใช้เทคนิคการตัดท่อครับ ตัดยังไงให้ตรงครับ ใช้กระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นครับ ผม เอ สี่ นะครับหนึ่งแผ่น ทำไงครับ ปากกาเมจิกครับ หรือดินสอก็ได้ครับ ตัวนี้เป็นท่อนะครับ ท่อของเรา เราเอากระดาษครับ นี่ เอากระดาษพันแบบนี้นะครับ แล้วมาดูปลายกระดาษอีกด้านหนึ่งนะครับ ปลายกระดาษอีกด้านหนึ่ง ต้องมาจดกันนะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเอา ให้กระดาษมาจดกัน ครับแบบนี้นะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ ใช้ปากกาเมจิกครับ ขีดเส้นเลาะกระดาษนี้ครับ
มันเห็นภาพนี้พอไหม
โอเคครับ หลังจากขีดเส้นได้หนึ่งรอบแล้ว นำกระดาษออกครับ ตัวท่อครับก็จะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ เป็นเส้น เรามาตัดตามเส้นเลยครับ ต่อไปครับ นะครับ เลื่อยตามเส้นนะครับ ค่อยๆเลื่อยครับ ดึงเลื่อยนิดละนิดครับ พอดึงเลื่อยเข้าไปนะครับ มันทะลุท่อไปแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเรื่อยครับ เลื่อยตามเส้นไปครับ โอเคครับ ดูครับ ตัวนี้ตรงมากครับ ตรงถึงกับถือว่าตรงเลยนะครับ นี่หลังจากเราใช้เทคนิคแล้วนะครับ โอเค นะครับ ท่อตัวนี้เป็นท่อ พี วี ซี สองนิ้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลายๆท่านก็คงจะเลื่อย ท่อได้ตรงแล้วนะครับ จากใช้เทคนิคง่ายๆครับ ปกติถ้าเลื่อยธรรมดาจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างครับ แต่ถ้าใช้เทคนิคเอากระดาษ เอ สี่ ครับมาพันให้มันเข้า ล็อกกันพอดี แล้วก็ใช้ดินสอหรือเมจิกครับ ขีดเส้นก่อนแล้วก็เลื่อยตามเส้นไปทีละนิดทีละนิด ก็จะได้ท่อที่ตรงครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ ผมสวัสดีครับ